Bye. Bye.
ไหน ไว้ตรงไหนอ่ะ
Bye. Bye.
ไว้ตรงไหนอะลูก
Bye.
อุ้ยแครอทหายไปไหนหมดนี่ แครอทอยู่ตรงไหนหมดนี่ นี่
เอ๊ะ
เอฟฟอกกบ
นี่
หายไปไหนหมดให้ดูก่อนดูแครอทก่อนลูกหนูดูแครอทหน่อย ดูแครอทให้ยายก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่นี่พี่พลอยพี่พลอยจะไม่ให้ความร่วมมือก็ตรงนี้แหละ พี่พลอยอ่ะ
จี้จี้จี้
ไม่ต้องจี้จี้จี้เลย
จี้ จี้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 
ไหนตรงไหน
อันนี้
พี่พลอยพี่พลอยอยู่ดีๆนะ พี่พลอยอยู่ดีๆสงตกยายจะตัดผมตรงนี้ให้ ตรงนี้นะหนูอยู่เฉยๆนะลูกนะอ่ะ
จี้
เฮ้ยเก่งจังเลยโอ้ย no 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 เอา ไม่ไม่ไม่เก่งเหมือนน้องเลยน้องเพชรเก่งที่สุด น้องเพชรเก่ง นั่น
ดู
โอ้น้องเพชรเก่งเนี่ยเนี่ยเห็นไหมน้องเพชรตัดแล้วเห็นไหมนั่น
ดู
แต่ว่าถ้าอยากให้ดูถ้าอยู่ ก็จะอ้า นี่นี่มันจะบาดขาไม่เอาไม่เอาเนี่ยตรงนี้มันบาดขาเนี่ยยายไม่ให้เล่น เอา เอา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 พี่พลอยแหมเอาเอา เอาพี่พลอยแหมเอาขี้โกง พี่พลอยขี้โกงมากเลย พี่พลอยขี้โกง
เลิกแล้ว
ทาปากกันดีกว่านั่น ทาลิปกันแล้วนั่น มาทาลิปกัน มาทาให้ยายอ้าว กินได้ไง กินได้ไงคะ ลิปสติกกินไม่ได้นะคะ เฮ้ยช็อกโกแลตชัว ช็อกโกแลตชัว ช็อกโกแลตช็อกโกแลตชัว อืม ช็อกโกแลตช็อกโกแลต อืมช็อกโกแลตช็อกโกแลตไหน ไหน นั่นแหละช็อกโกแลต ให้ยายดูสิลูกดูดูยายตัดตรงนี้ให้นะ ตรงนี้ให้นะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เอามือออกเอามือออกนะลูกนะ จ้า โอ้ยเก่งจัง อืมเก่ง เก่งค่ะ ช็อกโกแลต วินั่นนั่นดูดูดูเขาเล่นอะไรช็อกโกแลตเอาลูกอมมากินไปเอาลูกอมมากินเด้อ อมมากินหน่อย โอ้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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา no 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 นี่ให้น้องนั่งตรงนี้ให้น้องให้พี่นั่งตรงนี้หน่อยลูก
นั่งนั่งหน่อย
เออนั่งหน่อย มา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  เริ่มจะงอแงแล้วเริ่มจะอยากกินนมนอนแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่นะ อ้อ น้องล้มแล้วเอาขึ้นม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 า เออขึ้นมาหน่อย อืม ชั่วก็สิได้แต่ละหัวพี่หัวนั่นแล้วแล้วเลย เพชรมานี้แล้วแล้ว พลอยหนีเนี่ยจักน้อย ตัดผม อันนี้ไม่ตัดนะคะข้างหลังคือไม่ตัดไว้ยาวนะคะแต่ตัดแต่ข้างหน้า พี่พลอยพี่พลอยทำไมงอแงน้องไม่เห็นงอแงเลย เออน้องงอไม่งอแงเลยน้องเก่งนะเห็นไหม ยายตัดให้น้องเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูเจ้าสิเนี่ยเป็นคนละทรงแล้วเนี่ย
เย็น เย็น
อืม เขาเปิดอะไรดู ฮะไหนว้าวลูกโป่งว้าวลูกโป่งอยู่ข้างใน ว้าวลูกโป่งอยู่ข้างใน ลูกโป่งอยู่ข้างในสวยไหม สวยไหมลูกโป่ง โป่งสวยนะ โป่งสวยนะ เอาออกเอาออกจากแก้ม วิสวย สวย ตัดไว้ตัดไว้ออก
มามา มามา
มามามเหรอลูก
มา
อ่าอันนี้ยายทำให้นะ ทำให้นะคะ มามามให้นะคะ
มาหน่อย หน่อย